มาส่วนลด 100,000 บาทกับเจ้าคันนี้ Honda CR-V 2.4 ตัว ES ปี 2019 ตัวรถสีดำและจะบอกว่าคันนี้นะคะ เอาใจสายเดินทางแน่นอน เพราะว่าเป็นตัวรถที่นั่งสบายนะคะรีวิวจากผู้ใช้จริงก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าคันนี้ได้รถ 5 ประตู ได้เครื่องยนต์ 2.4 และที่สำคัญได้เป็นตัว 4 wheel drive ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวของแถมมีอะไรกันบ้างนะคะ จะบอกว่าคันนี้จะจึ้งกว่าทุกคันนะคะ เพราะว่าเราจะแถมในส่วนของตัวประกันภัยชั้นหนึ่งให้คุณลูกค้าไปเลย 1 ปีนะคะ แต่มีข้อแม้นะจะต้องมาจากคลิปนี้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ capture หน้าจอค่ะ 1 ปีเอาไปเลยประกันภัยป.1นะคะ ส่วนลด 100,000 บาท 799 วันนี้ไม่ขายนะคะ 699,000 บาทเท่านั้น ในส่วนของตัวรถนะแน่นอนเห็นกันอยู่แล้ว ตัวรถสีดำพูดทำไมเนี่ยตัวรถสีดำสวยๆ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ใหญ่ๆ แบบนี้เลย คันนี้เป็นตัว generation ที่ 5 นะคะ ของตัว Honda CR-V นั่นเอง เครื่องยนต์ 2.4 ตัว ES นะคะ ได้ในส่วนของตัวไฟหน้านะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ หลอดไฟ LED มีไฟ daytime ให้แล้วเรียบร้อย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะคะ และที่สำคัญเครื่องยนต์ 2.4 เขาจัดในส่วนของตัวล้อแม็กมาให้แบบ two-tone สวยๆเลยนะคะ ล้อแม็ก two-tone เดิมจากโรงงานมาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์คันนี้ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีมาให้พร้อม Honda Lane Watch มาแล้วเรียบร้อยนะ มีมาให้คุ้มๆเลย ในส่วนของตัวกระจกแท้เดิมโรงงานจากศูนย์ Honda ทุกบานทุกจุดแบบนี้ และดูในส่วนของตัวภายในกัน ในส่วนของภายในนะคะได้ลายไม้ที่ขอบประตูสวยๆ ลายไม้ที่คอนโซลกลางนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าก็เป็นลายไม้มาแล้วเรียบร้อย ที่สำคัญคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสวยๆ แอร์แบ็กมีมาให้เต็มๆ และความสะดวกสบายอยู่ตรงนี้ค่ะ ในส่วนของตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อย เดินทางใกล้ไกลสะดวกมากคันนี้นะคะ นั่งสบายขับก็สบาย cruise control มีมาให้นะคะ ขับสบายแน่นอน ไม่อยากเหยียบคันเร่งนะคะ เพียงปลายนิ้วสัมผัส คันนี้เขาดูแลให้คุณลูกค้าเลยเดินทางไกล ขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ สบายๆ และที่สำคัญนะคะ คันนี้นะ เดิมโรงงานแผ่นเพจอยู่แบบนี้นะคะ อยู่ครบๆเลยหัวน็อตต่างๆ ไม่มีขยับนะคะ ไม่มีขยับไม่มีถอดนะ และดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์ตที่ขอบประตูนะคะ เม็ดอาร์ตเรียงสวยแบบนี้ทุกเม็ดนะคะ อันนี้เป็นเม็ดอาร์ตจากโรงงานนะคะเขามา กับ robot นะคะ robot เป็นคนสร้างขึ้นมา ไม่ใช่อู่สีแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากได้รถเดิมๆ รถสวยๆ รถที่เป็นสไตล์ SUV นะคะ แต่ไม่ใช่ 7 ที่นั่งนะ เป็นตัว CRV ก็ต้องเป็นคันนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าลูกค้าได้ส่วนลดจากราคารถเนี่ย 100,000 บาท 100,000 บาทไม่พอบอกแล้วประกันภัยป.1 แถมให้ แต่ต้องมาจากคลิปนี้นะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะ ด้านหลังกว้างๆแบบนี้ ผู้โดยสารสามารถที่จะชาร์จแบตจากคอนโซลกลางได้เลย มีเบ้าเสียบให้แล้วเรียบร้อย แอร์แยกมีมาให้ครบนะคะ แล้วดูในส่วนของบ้านไหนนะคะ ที่ชอบ ความกว้างของห้องเก็บของหรือว่าอยากใส่เป็นที่นอนให้กับเด็กน้อยนะคะ ตั้งคาร์ซีทฝั่งหนึ่งเป็นที่นอนพื้นที่ให้เด็กเล่นนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะสำหรับคันนี้พับเบาะแล้วกว้างมากนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลัง ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะเขามาพร้อมโลโก้ CRV สวยๆแบบนี้นะ ตัดโครเมียม ไฟทับทิมสวยๆ คันนี้พิเศษกว่าคันอื่นนะคะเขามีมาให้เดิมๆแบบนี้นะ บางคันไม่มีนะเจ้าของเก่าถอดออกเนี่ย เราก็ไม่ได้ใส่ให้นะ แต่คันนี้อยู่ครบนะคะ วางของได้กันกลิ่นนะคะช่องเก็บของนะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหรือว่าอาหารของกินเนี่ย ถ้าเราวางตรงเนี้ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีกลิ่นที่แบบไม่พึงประสงค์นะคะ ออกไปในส่วนของตัวห้องโดยสารเลยนะ เราไปกันต่อนะคะ ไปกันต่อ ในส่วนของตัว คนขับนะคะ นี่ เบาะปรับไฟฟ้านะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ควบคุม control ต่างๆ จากพวงมาลัยได้เลยนะ แอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้ระบบความปลอดภัยนะคะ หน้าจอเดิมจากโรงงานตัวนี้มีตัว Navigator มาให้แล้วเรียบร้อยแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือไฟฟ้า Eco Mode นะคะ มีมาพร้อมเลย คันนี้รองรับ Apple CarPlay ด้วย ปุ่ม Engine Start กุญแจ Keyless นะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ Cruise Control มีมาให้เรียบร้อยนะ เลขไมล์ก็ 162,000 โลเท่านั้นนะคะ แล้วดูด้านในม่านบังแดดนะคะ มีมาให้พร้อมนะคะ หลังคาใสๆสวยๆ กล่องเก็บแว่นนะ ไฟในเก๋งติดทุกดวงนะคะ เป็นไง สวยๆ แบบนี้ดู กล้องถอยมีมาพร้อมนะ เห็นไหม เขามีมาให้บอกลายทรงลายเส้นเรียบร้อยเลย ไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะชนไม่ชนแน่นอนนะ เพราะว่าถ้าชนก็มีประกันป.1แถมให้ น่ารักแต่อย่าใช้ดีกว่านะจ๊ะ ไปที่ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เราไปดูกันที่ห้องเครื่องนะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้นะ ดูสีแต้มเดิมโรงงานทุกจุดนะคะ เห็นไหมถ้ารถที่ถูกขยับหรือถูกถอดในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ สีไม่มีโอกาสที่จะกลับมาตรงกันได้ แต่คันนี้นะคะ สีแต้มเดิมตรงทุกจุดนะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนการันตีเลยนะคะ เครื่องหมาย QR code ต่างๆ อยู่ครบ รถปี 19 แผ่นกันความร้อนตึงๆ ขนาดนี้นะคะ จะหาได้จากที่ไหนต้อง Thor Auto เท่านั้นนะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีขยับนะคะ เครื่องเดิม เครื่องนิ่ง เครื่องเงียบมากนะคะ นี่สตาร์ทอยู่นะ ยังนิ่งยังเงียบขนาดนี้นะคะ อย่าคิดนาน ใครที่มองหานะคะ รถสไตล์ SUV นะ ต้องเป็นคันนี้นะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ 2.4 ตัว ES คันนี้เป็น 4 wheel drive แล้วนะคะ เป็น 4 wheel drive แบบ full time นะ ใครอยากได้ราคาหน้าป้าย 799,000 วันนี้ให้ส่วนลด 100,000 บาทนะคะ ให้ส่วนลด 100,000 บาทเหลือเพียง 699 และบอกแล้วว่าถ้ามาจากคลิปนี้นะคะ ฟรีประกันภัยป.1 ให้อีก 1 ปีนะ บริษัท Thor Auto นะคะ มี 2 สาขา สาขา 1 กับสาขา 2 อยู่ริมถนนสุวินทวงศ์เช่นกันนะคะ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น อยากได้คันไหนมาจิ้ม แล้วก็รับรถกลับไป เพราะทุกคันของเราจัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า